ครับ ผม วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสูงครับ
เมื่อก่อนชื่ออะไร
คุณศึกครับ
อ่าตอนนี้เป็น วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสงนะแต่ซ้อมอยู่กับเกียรติทรงฤทธิ์นะ
ครับผม ครับผม
ซ้อมมากี่วันเอ้า
สามอาทิตย์กว่า
เราสไตล์ไงมวย
ๆได้หมดครับ
เจอคู่ชกเคยชกกับเขาไหม
อย่างครับ
เห็นคลิปก็ไม่ก็มีอะไรบ้าง
ก็ครบเครื่อง
เขาเครื่องนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดกว่าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบครับ
เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
จุโลครับ
จุดหกนะเวทนี้เราเคยชกไหม
อย่างครับ
มันใหญ่ไปไหมคิดว่า
ได้ได้
น่าได้อยู่นะไม่มีปัญหาแต่ว่าชกกลางวันเคยชกไหม
เคยครับ
เคยอยู่แล้วร่างกงร่างกายไม่มีปัญหา
ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ที่เวทีอตก
นานยัง
ก็นานต่อสามเดือน
กี่ สองสามเดือนมานั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
เป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แพ้มากี่ไฟต์ติดเนี่ย
สองครับ
สองไฟต์นะสามไฟต์หลังเนี่ยคือชนะชนะหนึ่งแพ้สอง
ครับ
อ่าวันนี้เจอกับคู่ปรับนี่เห็นหมดแล้วนะอ่ะ ร่างกายคิดว่า
โอเคครับดีครับ
ผ่านอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
อ่านครศรีธรรมราชครับ
เอาคว้าแขวนครับเชียร์หน่อย
ผมฝากไปครับเชียร์อ่าเด็กใต้และจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคโชคดีน้องชายโอ้
สวัสดีครับ ผมยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรครับ
วันนี้เจอกับ
วี ไอ พี ครับ
ไม่เคยชก
ไม่เคยชกครับ
เมื่อเช้าเดินผ่านกันไปผ่านกันมานี่ใครยาวกว่าคิดว่า
ก็จะพอๆกันนะครับ
พอๆกันนะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่เกียรติกำธรครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
สองอาทิตย์ครับ
เราสไตล์มวยประเภทยังไง
ฝีมือครบเครื่องครับ
คู่ต่อสู้เห็นมันก็ไม่ยังไง
ครับ ก็ครบฝีมือเหมือนกันครับ
กระดูกเขาน่าจะดีกว่าเรานะเขาน่าจะชกมาก่อนเรานะ
ครับ
ว่าเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
เกินไปปอนด์กว่าครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้ว
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเจ็ดครับ
มาชกที่นี่กี่ครั้งแล้ว
ห้าครั้งครับ
ห้าครั้งกลางวันนี่คือชกประจำนะ
ครับ
ร่างกงร่างกายวันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับในคนจังหวัด
ฝากพี่น้องชาวกรุงเทพทุ่งครูนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อ๋อเด็กทุ่งครูนะโอเคขอบคุณมากโชคดีครับ
ครับ